สิ่งที่ทุกคนเป็นกังวลมากคือเรื่องราวของวิกฤตที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ เปิดคำทำนายของเด็กอินเดียที่เคยพูดเอาไว้ค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของเด็กอินเดียได้ออกมาเปิดเผยนะคะ วันสิ้นโลกหรือวันสิ้นสุดโควิดกันไว้จะเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ แน่นอนว่าเด็กชายจากอินเดียคนนี้เนี่ยด้วยความที่วิกฤตแบบนี้ประเทศไทยเราเองก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่รับมือกับทางด้านของโควิดอย่างหนักเลยสำหรับปัญหานี้เจอกันทั่วทั้งโลกเลยแหละค่ะ มีหลากหลายประเทศที่รับมือกับวิกฤตนี้ได้ แต่ก็มีบางประเทศที่ยังรับมือไม่ได้ มีคนติดโควิดเพิ่มขึ้นกันอย่างต่อเนื่อง รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยล่ะค่ะ ตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีการประกาศจากทางนายกรัฐมนตรีว่าจะเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน แต่ดูเหมือนว่าประเทศไทยเองก็ยังคงมียอดการติดโควิดเพิ่มขึ้นรายวันอย่างต่อเนื่องนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องพกหน้ากากอนามัยกันทุกคนเลยค่ะ แล้วก็พวกเหล่าสเปรย์แอลกอฮอล์ทั้งหลายเพื่อรักษาความสะอาดให้กับตัวเองอยู่เสมอ เพราะว่าทุกคนใช้ชีวิตกันลำบากมากขึ้น ต้องเฝ้าระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลา และสิ่งที่ทุกคนพูดถึงและแชร์กันไว้อย่างมากมายวันนี้เราจะพาทุกท่านไปฟังติดตามเรื่องราวสำหรับนักพยากรณ์ชาวอินเดียที่อายุ สิบสี่ ปีเท่านั้นแหละค่ะ เขาได้ออกมาพยากรณ์และทำนายเกี่ยวกับวิกฤตที่ทุกคนกำลังเจอในตอนนี้นั่นก็คือเรื่องราวของวิกฤตโควิดนั่นเอง ก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของเด็กชายอินเดียวัย สิบสี่ ปีคนนี้ได้ทำนายวันที่จะเกิดวิกฤตนี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำค่ะ โดยเขาได้บอกว่าชาวโลกนั้นจะประสบพบเจอกับเรื่องราวที่แสนทรมานอย่างสาหัสโดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า เพราะว่าเรื่องราวของดวงดาว ดาวอังคารจะโคจรมาพบกับดาวเสาร์ และดาวพฤหัสเองโคจรมาพบกับดวงจันทร์และดาวราหู ซึ่งดาวราหูเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ทางทิศเหนือของดวงจันทร์ และนอกจากนั้นยังทำนายไว้อีกว่ามีความรุนแรงของวิกฤตนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบ ถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบโดยสาเหตุของการเกิดวิกฤตครั้งนี้เผยว่าเกิดจากการที่ เป็นกรรมของมนุษย์ เขายังบอกอีกนะคะว่าวันสิ้นสุดของวิกฤตนี้จะเกิดขึ้นในช่วงพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพราะว่าสิ่งนี้ก็ทำให้ได้ดีอย่าง เพราะว่าสิ่งนี้นะคะที่ทำได้ดีอย่างมากก็คือการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามก็ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการการรักษาสุขภาพจากโควิดอย่างเคร่งครัด หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยและก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยค่ะ